สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการอัปเดตดวงความรัก การเงินการงานนะคะ ของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เดี๋ยวขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศี พิจิกก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ Seven of Cups นะคะ สิบถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ Queen of Swords นะคะ สี่ดาบนะคะ ค่ะสำหรับแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้หญิงมองว่า สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเองรู้สึกว่าจะมีคนเข้าหาคุณเยอะมากๆนะคะ หรือคุณอาจจะไม่โสดแหละ แต่เดือนนี้ รู้สึกว่าจะมี คนเข้ามาให้คุณเลือกอ่ะ คุณจะเป็นฝ่ายเลือกนะคะ จะมีอยู่หนึ่งคนนะคะ ที่จะถูกใจคุณมากๆนะคะ แล้วก็ดูเหมือนเขาจะเข้ามาจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ เข้ามาด้วยความจริงจัง ความจริงใจ แต่เป็นคุณซะอีกนะคะ ที่ยังไม่พร้อมที่จะเลือกเขานะคะ คุณยังอยากจะได้เวลาในการมองไปข้างหน้า ในการอยากได้เวลาในการพิจารณานานกว่านี้อีกหน่อย แต่คนที่เขาเข้ามามันมีหนึ่งในนั้นนะคะ ที่คุณจะดูออกเลยว่าเขานะคะ เป็นคนที่เข้ามาด้วยความจริงใจ เป็นคนที่เข้ามาเหมือนเพื่อต้องการที่จะมอบความรักให้คุณจริงๆนะคะ เขาคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะ เขาอาจจะเคยแต่งงานมาแล้วนะคะ Seven of Swords Death Hangman Chariot The Wheel of Fortune นะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องของความรักนะคะ ในเดือน เอ่อธันวาคมนี้นะคะ ได้เวลาจบกับปัญหานะคะ ได้เวลาที่คุณนะคะ จะมีสตินะคะ ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา คุณจะไม่ทนกับสภาวะอะไรที่มันหนักอกหนักใจหนักหัวปวดประสาทแบบนี้อีกแล้วนะคะ คุณจะยอมจบกับทุกอย่างที่มันไม่ดีที่มัน เอ่อ มันเป็นอะไรที่ปิดบังกัน มันเป็นอะไรที่ไม่สบายใจ มันเป็นอะไรที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกว่าคุณโดน โดนหักหลังอยู่ตลอดเวลา คุณจะไม่ทนกับสภาวะแบบนั้นนะ หญิงมองว่าคนที่มีประเด็นนะในเรื่องในเดือนธันวาคมนี้คุณมีโอกาสจบความสัมพันธ์สูงมากๆนะคะ คุณตั้งหน้าตั้งตาที่จะเดินต่อไปแล้วนะคะ สำหรับบางคู่บางคนอาจจะดีลอยู่กับชาวต่างชาตินะคะ อาจจะมองเห็นในเรื่องของระยะทางหรือความเป็นไปได้ที่คุณแบบมองไม่เห็นว่ามันจะไปด้วยกันด้วย ความแฮปปี้ได้ยังไงนะคะ คุณก็เลยตั้งใจที่จะจบความสัมพันธ์แบบนี้แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกอยู่ต่อหรือคุณจะเลือกจบความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งมาจากโชคชะตานะคะ ที่จะต้องถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วนั่นเองนะคะ หนึ่งเหรียญ The Moon สองเหรียญ The Sun Temperance อย่างที่หญิงบอกนะคะว่า สำหรับคนที่มีประเด็นนะถึงเวลาที่มันจะต้องเปลี่ยนนะคะ คุณจะมีคู่ของคุณอยู่แล้วนะ คนที่ใช่คนที่สวรรค์ส่งมาให้คุณนะคะ ที่คุณไม่ต้องหนักอกหนักใจหรือครึ่งครึ่งกลางๆกับความสัมพันธ์นะคะ พอคุณจบปัญหาได้แล้ว คุณจะพบแสงสว่างในชีวิต คุณจะเจอทางออกที่ใช่ คุณจะเจออะไรที่มันแฮปปี้กว่าเดิมแน่นอนนะคะสำหรับใครที่มีประเด็นเนาะ ทีนี้นะคะเรามาเจาะลึกในเรื่องของคนคนโสดกันบ้างนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ จะมีคนมาจีบไหมหรือว่า จะยังอยู่คนเดียวนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้านะคะ หญิงกินกาแฟตอนนี้จะเป็นไรไหม มืดแล้ว <laughs> Hermit นะคะ Queen of Wands นะคะ สองดาบนะคะ หญิงมองว่าคนโสดนะเดือนนี้คุณยังไม่มี เอ่อ อาจจะมีคนที่ถูกใจผ่านเข้ามาบ้าง แต่ว่าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากเท่าไหร่นะ คุณรู้สึกมั่นคงในตัวเองนะคะ คุณรู้สึกสนุกกับงาน คุณรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยมันก็วุ่นวายมากพออยู่แล้ว ถ้าจะเข้ามาแบบฉาบฉวยเนี่ยคุณไม่อยากได้นะคะ เพราะฉะนั้นหญิงว่าคุณจะประวิงเวลาไปก่อนนะคะ คุณอาจจะหันมาทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ในชีวิตของคุณหรือบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นแบบ เออเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หาอาชีพเสริม หาแนวทางให้กับชีวิตที่สนุกแบบเป็นโสด นะคะ คุณยังไม่รีบนะคะสำหรับในเรื่องราวของความรักคือจะมาก็มาจะมาก็มาในเวลาที่ใช่ ก็ก็แล้วแต่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกหญิงมองว่าคุณยังไม่รีบนะคะสำหรับคนโสดก็ยังมีแววว่ายังยังอยู่คนเดียวแบบแฮปปี้ยังยังไม่ต้องการใครนะคะ โอกาสที่คุณจะเปิดใจให้เนี่ยคนคนนั้นนะคะ เขาจะต้องแบบ ทลายกำแพงตรงนี้ของคุณให้ได้ก่อนนะในช่วงนี้หญิงมองว่าคุณยังแฮปปี้กับการที่อยู่คนเดียวอยู่นะคะ คุณยังตัดสินใจไม่ได้ที่จะเลือกใครหรือจะคบกับใครนะคะ โอเคสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างคะ หนึ่งดาบนะคะ Queen of Pentacles นะคะ Nine of Cups ค่ะ ว้าว แป๊บหนึ่งนะทุกคน สิบไม้เท้านะคะ Nine of Pentacles นะคะ สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะหญิงมองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะ เขาอาจจะสารภาพรักกับคุณ อาจจะพูดเรื่องการคอมมิตเมนต์กับคุณ อาจจะพูดเรื่องการคบหากันกับคุณ เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ เขามองเห็นแล้วว่าคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานะ เป็นคนที่ เขาอยากจะได้คุณอยู่ในชีวิตจริงๆนะคะ เป็นคนที่เขาอยากให้คุณมาเป็นควีนของเขานะคะ แล้วเขาก็มองว่าเดือนนี้เขาแบบอยากจะยอมคุณทุกอย่างเลยอะ ต่อให้คุณ คุณอยากจะได้อะไรเขาจะต่อสู้เพื่อมันนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาคิดถึงแม้เรื่องนี้นะคะจะมันจะนานมาแล้วอะความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอะ แต่ว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่มันจะชัดเจนสักทีนะคะ นานๆทีจะได้เปิดได้ไพ่ที่แบบว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วผลออกมา positive นะ <laughs> นะคะสำหรับเดือนธันวาคมนี้ก็รอฟังข่าวดีได้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอีกว่ามีโอกาสที่ความสัมพันธ์มันจะชัดเจนขึ้นมากๆเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ The World นะคะ สองถ้วยว้าว Justice นะคะ Judgment นะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ เดือนนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดีมากๆนะเลยนะคะ หญิงมองว่าคุณน่าจะอยู่ด้วยกันแบบแฮปปี้ดีดานะคะ บางคนบางบางคู่เนี่ยอาจจะไปเที่ยว ถือโอกาสไปเที่ยวไป เดินทางท่องเที่ยวใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ เป็นคนที่เป็นเป็นช่วงจังหวะจังหวะเวลาที่คุณจะได้มีความสุขด้วยกันนะคะ คุณอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ คุณกับคู่ของคุณนะคะ จะเข้าใจกันมีความสุขด้วยกัน แล้วคุณจะรู้สึกอิ่มเอิบใจอย่างบอกไม่ถูกนะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการงานกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าในเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับชาวราศีพิจิก Temperance นะคะ Hermit นะคะ Hierophant นะคะ แปดดาบนะคะ หนึ่งดาบนะคะ โอเคสำหรับเรื่องการงานนะคะสำหรับบางคนบางคู่นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะเพราะเป็นพลังงานทั่วไปนะคะหญิงมองว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ ภายในองค์กรนะคะ อืม ซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่มันขัดไม่ได้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่เออมันจะต้องเปลี่ยนไปในระบบแบบนั้นนะคะ ซึ่งหญิงมองว่าอาจจะทำให้คุณ เอ่อต้องหันกลับมาทบทวนอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าคุณตัวคุณเองอาจจะอึดอัดกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปนะคะ หญิงมองว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปมากไปมากกว่าที่คุณจะได้ย้ายไปที่อื่นนะคะ อาจจะเกิดเปลี่ยนแปลงแผนก หรือว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงหัวหน้า เปลี่ยนแปลงสายงาน เอ่อ เอ่อ เปลี่ยน เปลี่ยนแปลงใน ในที่ ที่ทำงานของคุณ ในองค์กรของคุณนะคะ แต่อาจจะไม่ถึงขนาดที่ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ เพราะ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึก เกิดความอึดอัด ทั้งๆที่จริงแล้วอ่ะ Ace of Swords ขึ้นมาบอกว่ามันไม่มีอะไรนะคะ มันดีด้วยซ้ำนะคะ มันจะทำให้คุณ เอ่อ ดีไปข้างหน้านะคะ แล้ว แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ถือเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆนะคะ ไม่ใช่อุปสรรคใหญ่โตอะไรนะคะ อุปสรรคเพียงเล็กนิดเดียวคือคุณอาจจะคิดไปก่อน ว่ามันอาจจะไม่ดีกับคุณหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคุณ คุณยังเอาอยู่นะคะ ในสถานการณ์ในเรื่องของการงานนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของการเงินบ้างนะคะ The Fool นะคะ Emperor นะคะ สี่เหรียญนะคะ Lovers นะคะ แปดไม้เท้านะคะ มองว่าคุณยังมีเงินนะคะ แต่ผลจากในอดีตนะคะ ที่คุณนะคะ ใช้เงินแบบไม่คิดนะคะ มันส่งผลให้ตอนนี้นะคะ คุณต้องมาคิด จัดการเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าคุณอาจจะต้องประหยัดนะคะ อาจจะต้องแบบ รัดเข็มขัดนิดนึงในเดือนนี้ แต่ไม่ถึงขนาดตึงนะคะ ยังมองว่าคุณก็ยังมีเงินอยู่นะคะ เพียงแต่สิ่งที่คุณเคยทำไว้ในอดีต สิ่งที่ใช้จ่ายไปกับเพื่อนฝูง การงาน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่ได้คิดก่อนหน้านี้ ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการวางแผนการเงินมากเท่าไหร่นัก พอมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย คุณก็เลยคิดหนัก แต่หญิงมองว่าคุณก็ยังมีเงินนะคะ เพียงแต่ช่วงนี้ยังไม่มี ยังไม่มีว่าคือคุณจะอู้ฟู่มาจาก เอ่อมาจากอย่างอื่นนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เงินที่มีอยู่หรือว่าเงินประจำที่เคยได้บางทีเราอาจจะต้องมานั่งวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ สำหรับเรื่อง โชคลาภมีไหมคะ โชคลาภ Ace of Cups นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ Judgment นะคะ Queen of Swords นะคะ Justice นะคะ หญิงมองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะคะ มีโอกาสสูงมากๆเลยที่เป็นโชคลาภ แต่อาจจะเป็นโชคลาภที่ เอ่อ จะบอกว่าโชคลาภทีเดียวไหม มัน มันไม่ใช่ลักษณะที่เป็นแบบลาภลอย หรือว่าลาภที่คุณจะได้มาแบบการเสี่ยงนะคะ มันอาจจะเป็นโชคลาภจากเงินที่คุณเคยลงทุนไว้นะคะ หรือว่าเป็นเงินที่คุณเคยฝากแล้วได้ดอก หรือว่าอะไรเป็นที่เป็นแบบนี้นะคะ หรืออาจจะซื้อของมาแล้วคุณขายได้กำไรอะไรทำนองนี้มากกว่าที่จะเป็นโชคลาภแบบการถูกหวยรวยเบอร์นะคะ อ่าโอเค แล้วเรามาดูสุขภาพกันบ้างนะคะ สิบถ้วยนะคะ สิบไม้เท้านะคะ Knight of Wands นะคะ Two of Wands นะคะ The World นะคะ สุขภาพมองว่าปัญหาสุขภาพไม่มีนะคะ เดือนนี้นะคะ มองว่าคุณสุขภาพดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณจะทำงานหนักไปหน่อยเท่านั้นเอง ยังไงก็อย่าลืมพักผ่อนนะคะ อาจจะทำให้ร่างกายเราเหนื่อยล้าได้นะคะ โอเค นี่ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ